สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีตำราพรหมชาติมาฝากนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ค่ะ มาดูคำทำนายทายทักกันนะคะ ว่าจะตรงไม่ตรงอย่างไรนั้นฟังอย่างมีวิจารณญาณค่ะ ค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ หญิงชายผู้ใดเกิดในวันพฤหัส อาจารย์บัญญัติว่ารูปงามใจดี แต่ว่าอาภัพเกิดกับที่นี่ ต้องย้ายจากที่ไปอยู่ที่อื่น เมื่อน้อยไร้ทรัพย์ใหญ่กลับคงคืน เจรจายั่งยืนคนมักพอใจ ครองทรัพย์คงที่ ไม่มีโพยภัย คนที่อยู่อาศัยมักชังใจตน ทำการใจเย็นไม่เห็นร้อนรน แต่ทำคุณคนไม่เป็นประโยชน์ ทำคุณแก่เขา เขากลับให้โทษ ไม่เป็นประโยชน์จำไว้อย่าคลา มากชู้หลายเมียได้เสียไม่ว่า มักได้ทุกขาเพราะเพื่อนฝูงตน ถ้อยความมาต้องถึงสองสามหน ถ้าเป็นลางคนมั่งคั่งพ้นนัก มีเงินมีทองคลองสินคลองศักดิ์เพื่อนฝูงที่รักพร้อมพรักเป็นสุขค่ะ ก็เป็นของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในตำราพรหมชาตินะคะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ